ไฟติดดีอย่างนี้แล้วนะครับเราก็สามารถเติมได้เลยครับเติมไม้เล็กก่อนนะครับ ค่อยๆเรียงเล็กๆขึ้นมา อ่ะค่อยๆทยอยใส่ไปแบบนี้นะครับเพราะว่าเหตุผลที่ ค่อยๆใส่เนี่ยมันจะทำให้เกิด การไล่ความชื้นนะครับ น้อยแล้วก็ทำให้ เกิดควันน้อยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เต็มเตาเลยนะครับมันก็จะดันนะครับไล่ความชื้นมาเนี่ย มาทำให้เกิด ควันเยอะนะครับถ้าเราทยอยใส่แบบนี้นะครับเราก็สามารถเผาใกล้แหล่งชุมชนได้เพราะว่า ควันเนี่ยจะไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้านครับ อ่ะนะครับไฟติดลุกดีนะครับเราก็ เติม ไม้ใหญ่ได้ไม้กลางได้นะครับ ใหญ่ๆเลยครับใส่เลย สังเกตนะครับมันก็จะมี ควันที่ รบกวนเพื่อนบ้านเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเกิดการเผาไหม้นะครับ อีกสักพักหนึ่งเนี่ยจะเกิดการเผาไหม้จากด้านบนเนี่ยลงไปด้านล่างแต่ด้านล่างเนี่ยเราปล่อยให้ไฟเนี่ย เผาเขาจนสุกแล้วนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้โดนอากาศ หรือว่าโดนออกซิเจนน้อย มันก็จะเข้าสู่กระบวนการไพโรไลซิสครับหลังจากที่นะครับถ่านที่เราจุดเชื้อมวลเนี่ยนะครับ ที่เราจุดด้านล่างเนี่ยนะครับเปลี่ยนสภาพเป็นถ่าน แล้วก็ค่อยทับถมขึ้นมาทับถมขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิด ระบบไพโรไลซิสขึ้นนะครับ แล้วก็ ม่านเปลวไฟนะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็จะ ทำหน้าที่ในการ กักเก็บนะครับควันที่เกิดขึ้นจากอากาศ นะครับที่เกิดจากการความร้อนเนี่ยไล่ความชื้นออกจากเนื้อไม้ครับ เราสังเกตดูนะครับ การเผาไหม้เนี่ยถือว่า ให้อุณหภูมิความร้อนที่สูง มากๆนะครับกับระบบไพโรลิซิสนะครับที่เกิดจากเตาทรงกลวยเนี่ย นะครับมันก็จะทำให้ ชีวมวลนะครับที่เกิดการเผาไหม้ที่อยู่ด้านล่างนะครับโดนทับซ้อน จากชีวมวลที่อยู่ด้านบนเนี่ยซ้อนเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมานะครับ ก็ทำให้เกิดถ่านนะครับและดูเปลวความร้อนนะครับซึ่งมีควันน้อยมากครับเพื่อนๆ แบบนี้เราก็สามารถเติมได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นไม้ผุแบบนี้นะครับ ท่านเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยคือทำอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วเพื่อนๆดูครับ สุดท้ายนะครับเขาก็จะย่อยสลายนะครับ นี่ครับ อ่านะครับ ก็เกิดจากมอดปลวกจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายเนื้อไม้เนี่ย ให้กลายเป็นสารอาหารที่พืชเนี่ย นำไปใช้ แต่นะครับก็มีผลข้างเคียงก็คือคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ก๊าซมีเทนเนี่ยก็จะกลับสู่ชั้นบรรยากาศนึกออกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำ ชีวมวลแบบนี้นะครับ ไปเผาให้กลายเป็นถ่านไบโอชาเนี่ยเท่ากับว่าเรากำลังสตาร์ฟนะครับคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมีเทนเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบของแท่ง เป็นแท่ง ถ่านหรือเป็นแท่งคาร์บอน ซึ่งเป็นถ่านและเป็นคาร์บอนที่บริสุทธิ์ครับ และไม้ผุแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นถ่านไบโอชาได้ครับ นี่ครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ อย่างที่ผมย้ำทุกครั้งนะครับ เวลาเราเผานะฮะ ถ้าเกิดว่า สถานที่ที่เราเผาเนี่ยอยู่ห่างชุมชน อยู่ในสวนอยู่ห่างเลยนะครับ ไม่มี การรบกวนเพื่อนบ้านเนี่ย เราสามารถเติมฟืนแบบโหมเข้าไปได้เลยนะครับ คือให้พูนๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสถานที่เนี่ยนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนไม่สามารถให้เกิดควันได้เนี่ย เพื่อนๆต้องค่อยๆเติมครับ อาจจะเสียเวลานิดนึง แต่เราอ่ะไม่รบกวนเพื่อนบ้านและผลิตถ่านไบโอชาได้ครับ อ่ะของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเติมเลยนะพูนๆเลยนะครับ สังเกตไหมครับ เมื่อเราโหมฟืนนะครับ โหมชีวมวลลงไปเนี่ย มันก็จะเกิดควันครับ แต่ก็จะเกิดแป๊บเดียวครับ แต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆนะครับ ซีเรียสเรื่องควันเนี่ย ผมแนะนำว่าค่อยๆเติมนะครับ ย้ำ อย่าโหมนะครับ ถ้าโหมเนี่ยจะเป็นควันอย่างนี้เลย นะเพราะว่าความร้อนเนี่ยเขาไล่ความชื้นไม่ทันครับ อ่านะครับ มันเลยทำให้เกิดควันขึ้นนะครับ เหตุ ที่เกิดควันเนี่ยนะครับ ก็จะมีสองเหตุผล เหตุผลที่หนึ่งนะครับ ไม้มีความชื้นมากเกินไป เหตุผลข้อที่สองนะครับ ความหนาแน่นของมวลชีวมวลเนี่ยมากเกินไปอย่างเช่น เราวางทับถมกันเยอะเกินไป ใส่ไฟใส่ฟืนใส่เชื้อมูล โหมมากเกินไปก็ทำให้เกิดควันได้เช่นกันครับ ติดแบบนี้แล้วนะครับ ก็เติมฟืนได้เลยนะครับ สังเกตไหมครับ ถ้าเกิดว่าไฟติดโหมดีนะครับ ทั่วทั้งเตาเนี่ย ถ้าเราเติมฟืนไปเนี่ยนะครับควันเขาจะเกิดน้อยมาก เพื่อนๆดูครับ อ่านะครับ มีก็ ผมว่าระดับนี้ไม่น่าจะรบกวนเพื่อนบ้านได้นะครับ ทั้งปริมาณและก็เวลาที่เกิดนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ ฟืนลงไป เห็นไหมครับ แต่เราสามารถทำให้มีควันน้อยกว่านี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปราณีตหน่อยนะครับ ในการเผา อ่าครับ สังเกตไหมครับ หลังจากที่เราเติมเมื่อกี้นะครับ มันจะมีควันอยู่แป๊บหนึ่งเนาะ นะครับ แต่พอไฟติดดีนะครับ ควันหายไปเลยครับเพื่อนๆม่านเปลวเพลิงเนี่ย ม่านเปลวไฟเนี่ยนะครับ flame curtain เนี่ยนะครับ เขาจะ เขาเรียกว่าเผาไหม้ซ้ำนะครับ ควันที่ออกมานะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน หรือเอ่อความชื้นต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นจากเนื้อไม้ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย หรือแม้ด้านบนก็ดีเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดหมุน มันจะเกิดการหมุนวน เนี่ย มันจะหมุนวนขึ้นมาอย่างนี้นะ นะครับ แล้วก็เกิดการเผาไหม้นะครับ ทำให้ ควันเนี่ยนะครับ น้อยมาก เห็นไหมครับ มันก็จะไม่ทำลายบรรยากาศนะครับ แล้วก็ไม่ ก่อความ เดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน นะครับ ผมโหมฟืนแล้วนะครับ เพราะว่ามันเย็นมากแล้วนะครับ แล้วก็กลัวฝนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็โหมฟืนลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ผมว่า ประมาณเป็นชั่วโมงอะครับ เดี๋ยว ค่อยมาดับทีเดียวครับ เพราะว่า ฟืนเนี่ยเราตัด ท่อนเท่ากับขนาดของเตาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ ยุบตัวลงไปเอง แล้วเราก็รอให้ เกิดเป็นผู้เฒ่าหัวขาวนะครับ หมดทั้งเตานะครับ แล้วเราก็ทำการดับครับ ตอนนี้เราก็ไปทำภารกิจอื่นก่อนครับ นะครับ ก็ ไฟติดดีนะครับ ตอนนี้ เกลี่ยได้หนึ่งรอบนะครับ หลังจากเกลี่ยรอบนี้แล้วก็ทิ้งเลยครับ อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็ดับได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเกลี่ยกันครับ อ่ะนะครับก็ทิ้งไว้อีก สามสิบนาทีนะครับแล้วก็มาดับได้เลย อ่ะนะครับตอนนี้ก็เป็น ผู้เฒ่าหัวขาวหมดแล้วนะครับมอดหมดแล้ว เป็นเปลวไฟสีออก บอลๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดับกันเลยนะครับ นะครับดับแล้วก็ถือว่า ได้ถ่านสวยนะครับ สำหรับ เตาKontikiแปดเหลี่ยมนะครับนะครับก็ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการรับฟังนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ